อ้าว คลิปต่อมาเด้อพี่น้อง คลิปต่อมา สิพามาตัดฝาตุ ตัดฝาตุกระติบข้าวใส่ แล้วก็เริ่มจากมาแทกนี่ซะก่อน แทก แทกแล้วก็ตัด เอาไม้ตอกนี่ล่ะพี่น้องมาแทก แทกแล้วก็ตัด แทกกะว่ามันพอดี อย่าให้มันเข่งเกินไป แล้วก็อย่าให้มันย่านเกินไป ยังเข่งอยู่ก็ตัดออก โอเค พอเราแทก พอเราแทกได้ เราก็มาพับ พับกึ่งกลาง พับกึ่งกลาง พับกึ่งกลางแล้วก็ฝา อันที่เราใส่ฝาเราสานไว้เรียบร้อย ทางด้านในนี่เป็นลายขัด ทางด้านนี้เป็นลายตะแหลวห่อ เราก็ใส่เหล็กแหลมๆแทงลงจุด จุดที่เราพับ แล้วเราก็มาแทงลงจุดดาว จุดดาวกึ่งกลางของกระแตเรานี่แหละ นี่ เราก็แทงไว้จั่งซี้ จุดดาวกึ่งกลาง เราก็ใส่ซอขีด ใส่ซอทาบกับส้น ก็ขีด ขีดเป็นวงกลม วิธีเราตัดเราขีดเป็นวงกลม พอเราขีดเป็นวงกลมได้ที่ วงกลมเราตามคล้องดินสอสีดำ เราก็เริ่มตัดบัดนี้พี่น้อง ก็เริ่มตัดใช้มีดตัด คันผู้บ่มีมีดก็เอาผ้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผ้าอีโต้ใส่รถก็ได้ บ่เป็นหยังผ้าอีโต้ก็ตัดได้คือกัน ฟันโป๊กโป๊กโป๊กไปโลด <laughs> เริ่มแรกเราก็ตัดรอบๆนอกมันออกซะก่อน <coughs> เริ่มแรกเราตัดรอบๆนอกออกซะก่อน ตัดให้มันเป็นรูปวงกลมคือที่เราอันนั้นไว้นี่ล่ะ ที่เราขีดเส้นไว้นี่ล่ะนี่ ตัดตามเส้นดินสอที่เราขีดไว้นี่นะ เพื่อให้มันไม้ตอกเรามันนุ่มมันบ่ขยับออกขยับเข้าก็ เราก็ฉีดน้ำใส่ซะก่อน เอาสเปรย์ฉีดน้ำใส่ไว้จักระยะหนึ่ง นี่สเปรย์ฉีด ฉีดน้ำใส่ แล้วก็ตัดไปตามเส้นเลย เพราะว่าเราแทกพอดีละ เพราะว่าเราแทกพอดีแล้วเราก็ตัดไปตามเส้น คันเราบ่มีมีดตัดเราก็เอาผ้า เอาผ้าเรานี่แหละ ผ้า เหลาตอกผ้าตู้เรานี่แหละ ตัดไปเลย ฟันห้องเขียงห้อง ไม้ไปโลด คันเรามีมีดตัดก็มีมีดตัดก็ตัด มีดตัดตัดมันก็ง่าย เราตัดให้มันเป็นวงกลม อย่าให้มันรี ถ้ามันรีหม้องใดหม้องหนึ่งมันรีมันดุ้งนี่ ฝากระติบข้าวเรามันก็สิดุ้ง ตัวกระติบข้าวเรามัน มันสิบ่กลมงาม มันสิดุ้ง เราก็ตัด พยายามเช็กเบิ่งให้มัน คันเราตัดไปตามเส้นนี่บ่มีปัญหาหยังดอก คันเราตัดตามเส้น หม้องใดเฮาเบิ่งแล้วคันเฮาเบิ่งว่ามันอยากดุ้งอยากหยังเฮาก็ซ่อมเอา ซ่อมออก ถ้าตัดออกมาแล้วมันก็จะได้รูปกลมๆจั่งซี้ ด้านนี้ก็สิเป็นลายขัดทางใน ลายขัดทางใน มันจะเป็นสองชั้น ฝาเฮาเป็นสองชั้น นี่เป็นฝาสองชั้น มันหนา อันนี้หนาดี อันนี้เราก็มายัดเลย ก็มายัด ยัดโดยชั้น มันเป็นสองชั้นอยู่แล้ว ฝากระติบข้าวเฮา นี่เฮาเฮ็ดเป็นสองชั้น พับในพับนอก เราก็ยัดเข้าไป ถ้าเราตัดพอดีแล้วมันบ่มีปัญหาดอก เพราะว่าเรา เราแทกอย่างดีละ เราแทกพอดีแล้วเราค่อยมาตัด เดี๋ยวสิออกมาแบบนี้ ทางด้านในนี่เราก็แปลงเบิ่งว่ามันยันหรือบ่ยัน มันดันหม้องใด เราก็แปลงเบิ่ง ว่าไม้ตอกมันยันบ่หรือบ่ยัน นี่เราก็มากดริมมันลง กดริมลง กดริมลงเลย ออกมาแบบนี้ เราก็มาตั้งทางนี้ลง กดลง บัดนี้เราก็มากดทางใน แปลงให้มันพอดีพอดีแล้วก็เราก็มาเบิ่งนี่ มันออกมามันก็สิเป็นจั่งซี้ นี่ ออกมามันก็สิประมาณนี้ บัดนี้เราก็จั่งค่อยใส่ด้ายเย็บ ขั้นตอนการเย็บก็สิเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง แต่ว่าคลิปนี้เอาเป็นขั้นตอนการตัดฝาตุ ตัดฝาตุที่เราสานกับกระติบข้าว เราแทกใส่กันแล้วก็ตัดใส่กัน ก็ออกมาเป็นประมาณนี้ อ้าว คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็จั่งค่อยติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งตอนตัดฝาตุ ตอนตัดฝาตุกระติบข้าว ยัดใส่กระติบข้าวที่เราเตรียมไว้แบบนี้ อันนี้โต อันนี้ฝา อันนี้โต อันนี้ฝา มันจะออกมาแบบนี้ อ่า บัดนี้เราก็สิตัดตัวนี้ อ่า คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดพี่น้องก็กดติดตามไว้เด้อพี่น้อง ติดตามเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ